ย่องอย่างที่ก็ยืนเอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเด้อมาเด้อขายของมาเนี่ย
แต่อย่าไล่กินอ่ะ
ลูกชิ้นเขากี้เหรอไก่ทอด
อืม
โอ้
แบ่งก่อนนะสันบอยยังมาแบ่งแต่ว่าได้กินเขาเนี่ย
ท้องเสียเด้อ
แม่
กินผู้เดียวอ่ะ
นั่นแล้วจะมากันไหมล่ะ
เนี่ยมากินดีครับไหน
เอามานั่งกินน้ำกันซะที สวัสดีค่ะ
ประกาศ
ประกาศไปยังอาจารย์นักดนตรีนะคะ
สลิง
วันนี้อย่าส้มนะ
น้องคดิ้งออริจิครับ ด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอุดรธานีนะครับ
สวัสดีค่ะว่าวันนี้ทำไมเงียบเหงาจังเลย
เป็น
เป็นเงียบๆก็
ย้อนในพวกเศร้าชิงนี่แหละ
เมื่อไหร่พวกเหรอจี
หนึ่ง
ไอ้พวกเราหลอกให้รูปลิขสิทธิ์เด้
เยอะมาแล้วกัน
ไอ้แล้วเสียงแหบ
นี่ก็เสียงจากผู้มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำให้พี่น้องหลายตัวเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ มาแล้ว
สวัสดีจ้าแม่จ้า
ปกติแม่เขาไปฟ้องกัน
ถาได้นี่เพราะแม่ถาเขาออกมา
บอก
มันคือบนยางออกมาจากแค่แม่วะ
นี่ไงถามเขาบอกสวัสดีค่ะ
ท่าน
ออกตี 2หมดแม่
ว่าท่านผมก็ใส่ชุดนี่เลย ขึ้นเวทีเลยแม่ยังจื้อได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับได้ครับแม่ครับ
จ้า มีสองสูตรค่ะ
อ๋อขอบคุณ แสดงว่าใส่ขึ้นมานี่ผมต้องประกาศชื่อเจ้าของก่อน ขอบคุณครับ แม่เคยใส่ป่ะนี่แม่ก็บอกไปทั้งสองสูตร เปลี่ยน เปลี่ยนแบบอันนี้ได้บอกใช่ไหม มาโอ้มีหอดเสียงรถเบรกป่ะนี่
เอาใจพันดิ
เป็นแก้วกับมน แมนค่ะแมน
นางเอกด้วยนี่แม่ นางเอกด้วยนี่
เอกยัง
แต่มันก่อนคือนางเอกเนาะ
ความเมา ความเมากับว่าหนูเป็นนางเอกอยู่หั่นล่ะ คืนหันละจ้ะ
เดี๋ยวให้น้องจับให้น้องจับ
เอาน้ำรวมน้ำ เอารวมน้ำเอารวมน้ำ
นั่นละมันจังไทยเปลี่ยนให้มันไปอยู่กลางคนแม่มั้งพี่
จะไปไหนเรา แม่อยากดูใกล้ๆกัน
จ้าจ้า
เราบ่ซื้อนี่กับแม่ซื้อบ่ซื้อมาให้ เซฟเลยลูกนะกดแล้วก็เซฟ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวอยากจะของดังเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ